มันได้ซ้ายนั่นตกเขียวหันลงไปเลยซ้ายนั่นสุดผุดแปดไปนี่กล้องกอมเลี้ยงลงไปผุดตัวนั้นสุด แม่นหมดนี่ไทยแม่นหมดถามมันบ่ครบตอนแปดแต่เจ้ากะเจ้ากะขอหา นี่ตัวนี้เด้อหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด แล้วว่ามันขาดตัวได้เด้กอมขาด
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปทินสวรรค์เด้อพี่น้องตอนนี้สะดอนกำลังยางลงมาแคมทาอยู่ เนาะแคมแม่น้ำคลองน้องท็อปเพิ่นสิไปขี่เหือน้ำปูเพิ่น ตอนนี้จุเพิ่นถ่าอยู่อันอยู่เหืออะไรพี่น้องสะดอนกำลังยางลงมาป้าตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงป่ายแล้วเนาะตอนนี้เนาะ แดดก็เริ่มบดเลยพี่น้อง ท็อปคุ้มอย่าขี่เหือตั้งแต่มือมาจนสิเมื่อเลย ผู้แอก็เลยสิพาเพิ่นขี่เหือนี่ <laughs> กำลังกำลัง
โอ้ยสิขี้เหือกคอยขี้ข้านใครจักใครเหือกคอย
เขาเดียวเด้อถ่ายเด้อเอาเกิบกันท็อป
เออ สไปดี้
นี่ <laughs> ดีใจแฮะ
กำลังขี่เรือ
กำลังขี่เหือนี่พี่น้องไปน้ำกัน
อย่าช้าอย่าช้าดูมันสิกินกับช้า
ผู้แอสิค้าเพื่อให้ร้านขี่ <laughs> เพิ่นคุ้มร้ายเนาะ คุ้มตั้งแต่อันนั้นแต่เว้นเว้น
เพิ่นมานั่งที่ร่มสนามเด้
ได้เป็นตะเมินแต่ได้นี่
บ่สะดอนเพิ่นสิทายอันน่ะ
ป้าน้ำใสๆบางเนี่ย
อู้ละ
มาเขามาพี่คอยมันสิโล
ก่อนเด้อมือลงนี่บ่แห้งแน่เนาะ
ลมมาดี
บ่เคยนั่ง
เออนั่งหัน
อึ๊บ
อืม
สบายดี
เคยนั่งอยู่ใส่หัวเหือบ่แล้วเนาะ
นี่นั่งดี
ฮะบ่นั่งหัวก็ได้มันจากสูง
นั่งใส่ก็ได้สิมานั่งที่เขาก็ขึ้น
โอ้ย ขี่เหือยามแรงกะคักแล้วเนาะท็อปเนาะ ขอบใจผู้แอได้แล้วผ้าจุเราสิผ้าอยู่กินลองแกงนะ
พี่มาพี่มาพี่ มาสิยับมาพี่
<laughs> โอ้ยเย็นเย็นเย็น
สิลองแกล้งแล้วว่าสิเว้าเว้าแล้วเขายูทูบที่
กำลังพี่น้อง
สีลองแกงเด้อ
นะ
<laughs>
พ่อแม่พี่น้อง
น้องท็อป
น้องท็อปทินสวรรค์
น้องท็อปทินสวรรค์
หันหลังมาแล้ว
คุณน้องท็อปทินสวรรค์สิลองแกล้งแล้วปินไปใส่เกาะ
พี่น้าพี่ลูก
น้องน้องท็อปสิทินสวรรค์สีลองแก้วแล้ว
อากาศเริ่มเย็นเลยพี่น้องเพราะว่าตะเวนเริ่มสิตกดินแล้วเนาะเนี่ย พี่มุงป่า ป้ายวันนี้โอ้
เพื่อพ่อแอ
โห พระแนมไปเบื้องนะเนาะเห็นว่าชาวบ้านเพิ่นกำลังหาปลาอยู่พี่น้องกำลังสิไล่หมอ
น้ำน้ำว่าได้คล้องเนาะนี่
ท็อปมาปากเซ่ตรงไหนขี่เหือได้พี่น้องบ่ได้ขี่เหือแม่นบ่ได้เมื่อ <laughs> คุ้มตั้งแต่สิบสองโมงมานั่งคอยอยู่ในแคมป์ท่าอย่าขี่เหือแห้งว่ะ
เข้าไปแห้งแน่
ผู้ใหญ่เพิ่นบัดอัน
น้ำว่าได้คล้องเนาะ
เจ็บขาพี่น้องก็เลยอันผู้แอเพิ่นก็เลยพามาขี่ พาร้านขี่เหือจักรอบหนึ่งเพิ่นว่า บรรยากาศยามแลงๆอากาศเย็นเย็นพี่น้องมึงเนี่ย ท้องฟ้าสีครึมๆเนาะว่าไง
น้ำเต้นเลยน้องท็อปเลยเนาะ นี่น้ำเต้นเลยน้องท็อป
คักบ่คักบ่
นี่ไปไปยองไปจับมองเลยเนาะ น้องท็อปสี ไปเพื่อ
พี่น้องแนมขึ้นไปเทิงภูสะเหลาสิเห็นผาใหญ่เนาะ
โอ้ น้ำเต้นน้ำเต้น
ผาใหญ่อยู่เทิงภูสะเหลา
ของพี่พญานาค
หัวขาแม่น้ำคลอง ชอบนางกับยาเลย
ก็เพื่อไป
<laughs> ข้าวเหือ
แม่มาเลือก เมื่อเมื่อนี้เมื่อนี้กำลังไปไปเพื่อ
คากบ่คากบ่คากบ่
จับจับแค่นั้นเขามาบ้านนอกนั่งสบายโลดพวกเป็นยังดอกบวกก็บวกดอก สบายโลด
เฮ้ยหนาว หนาวที่พ่อเลย เฮ้ยหนาวเต็มเลยเลย หนาวที่พ่อ แม่ก็หนาวพ่อ
ขี่เหือยามแลงนะพี่น้องอากาศเย็นๆ นี่เอาเนี่ยไปเบื้องนั้นนะพี่น้องนี่ทางทางนครปากเซ ภูมาเจียงงามมาดิพี่น้องได้ เอาเนี่ยไปเห็นตึกสูงๆเนาะก็คือโรงแรมแกน โรงแรม จำปาสักแกรน น้องเขาดีใจเที่ยวแต่นมมือแบบแบบ
ว้าว ตกใจ
จุดประสงค์มาขี่เหือมือนี่กะ พาน้องท็อปมาขี่เหือแน่แล้วกะยาเพิ่นพาอัน ผู้แอเนาะเพิ่นมาเบิ่งอัน เนี่ยละว่ามาเบิ่งอันล่วงล่วงล่วงอันเฮาอันหาปลานี่พี่น้องล่วงหม้องอะนะเพราะว่าผู้แอเพิ่นผู้ของสะดอนน่ะเพิ่นหาปลาบ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยมาเบิ่งมาบอกล่วงให้ผู้แอที่ว่าเราพาขี่เหือน่ะเนาะให้เราอัน ลงหาปลาแทน เพราะว่าช่วงนี้ปลามันก็เริ่มสิถึกแล้วพี่น้องน้ำใสน่ะเนาะเท่าเริ่มเบิดละ
ว้าย ของเรา
นี่เนาะพี่น้องเห็นบอกเหือทั้งหนาเนาะตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นกำลังไล่มอง ไล่มองหาปลา เพิ่นกำลังดึงมองเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าเพิ่นได้อยู่บ่ถืออยู่บ่ พาไปเบิ่งกันเด้อ บ่ฮู้ว่าเพิ่นถืออยู่บ่เนาะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อ่า
ได้ว่าป้านะว่าทาวุ
<laughs>
ทาวุ ปูก่อนเขาเจ็บขา ขับเพื่อไปจังบ่ได้ปูก่อนเขาเจ็บขา
มันอยู่บ่สิลูก
มันอยู่อ่ะ
<laughs> เพิ่นกำลังสาวหมอ ฮะ <laughs> ย่าเพิ่นมาบอกปู่เอนะพี่น้องเพิ่นมาบอกกันจุด
เออบัดท้ายท้ายตัวนั้นปลอมเหลืองกูเด็กปลอมเหลืองกูกูปลอมเหลือง
จุดไหลมองจุดอัน
กูได้ร่องร่องกู
จุดดึงมองอันหาป่านะพี่น้อง
นี่ก็แม่
เพราะว่าปู่เขาสะดอนเพิ่นมาหาบ่ได้เพิ่นก็เลยมาทางปากเซ่เลยพี่น้อง
นี่นี่
เพราะว่าแถวนี้เนาะแถวนี้นะเป็น
นี่ลงไปนี่ นี่ลงไปนี่
บอนที่อันยาปู่ย่าของน้องท็อปเพิ่นไหลมองแถวนี้เด้เป็นปอมที่เพิ่นไม้เมียนี่พี่น้อง
ไอ้ตัวนี้ของมันไอ้นี่ ของตุ้ย นี่นี่ตุ๊ก กองลงไปนี่สี่ตอนมัน
เป็นบอนเพิ่นเป็นจุดที่เพิ่นหาแบบ
เด็กมันมีเมื่อแต่ นี่เด้หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่นี่ ปัตัวนี้นี่กล้องตัวนี้อันเด้ซ้ายนั่นตัวเขียวหันลงไปเลยซ้ายนั่นสุดปูดแปดปะนี่กล้องปลอมเหลืองลงไปปูดตัวนั้นสุด แม่นมดนี่ท้ายนี่แม่นมดหามันบ่ครบตอนแปดหันเจ้ากาเจ้ากะกอหา นี่ตัวนี้เด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วว่ามันขาดตัวใดเด้ปลอมขาดนี่
เอาเอาเพื่อนเราเองค่ะนี่เนาะ
ปลอมขาดบ่เห็นดิ นี่ตัวนี้มันหัวหินครบหมดนี่
เย็นบ่ท็อปเย็นบ่
โอ้ยตัวนั้นขาดแน่นี่ก้อนนี่ก้อนนี่ เออก้อนตัวนี้นี่นี่มันยังก้อนหนึ่งเพราะว่ามันซื้อซื้อปอกมันสิเลี้ยงปอก นี่เด้ตัวนี้นี่เด้นี่ นี่ปอมปอมแดงลงมา เด้สี่ต้นนะเด้นี่นี่นี่ต้นหนึ่งเห็นบ่หนึ่งสองสามสี่นี่ตัวนี้เทิงหันของมันแต่ตัวนั้นให้เด้เฮามาแนมที่ให้จงหูจัก นี่ตัวนี้นี่ขาดนี่ก็หาเด้อนี่ นี่นี่ก้อนบางนี่ก้อนบางนี่ ขาด มันนี่จะก้อนให้มันถือห้องห้องเฮือนี่ถ้าจะก้อเสดียงไปสันสมอมันสีก้อหิน ฮะเด้วันนี้ต้นนั้นซ้ายนั่นเห็นบ่ซ้ายนั่นลงมา พุ่งพี่เลยนี่ เออฮอดฮอดป้อมดำนี้ตัวลุมหันของเขาหันตัวนั้น เออป้อมดำนี่ตัวลุมหันของเขา เออ นี่มันเสียปอมหนึ่งนี่อยู่นี่ดำขาด
ฟอง น้ำฟองใสๆเย็นๆ
ไปเย็นๆเลยเนาะ
นี่ของเขา
พากออกพากออกสองปลาลูกเนี่ยพากออก
อันตัวไหนกับของเฮาแมนของเฮาเมื่อปอมมาอีกบ่แมน อันแมนของเฮาเนี่ยจื้อหอดปอมมา อันเดลงมาสิพูด พูดลงมา หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ปอมมาอีกบ่แมน นี่เด้อสินับเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแม่นแต่ตัวนี้เจ็ดตอนตัวนี้แปด
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะดอนแหละกะปูน้อยาปิดคลิปไปสำนีเด้อไปบอกกันใหม่คลิปหน้าเนาะลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบายลาอยู่กลางน้ำคลองบ๊ายบาย
เด็กว่าแก่ คุณว่าแก้วกองหมู